เกิดขึ้นขึ้นทุกปีที่นั้นสิ่งที่เราจะต้องทำว่าเอ๊ะเราควรจะปรับ เราจะตั้งรับหรือ ปรับตัวกันดี เราจะตั้งรับหรือปรับตัวกันดีนะคะเรามาดูกันว่า ว่าเราจะตั้งรับหรือเราจะปรับตัวนะคะกับภัยน้ำท่วมนี้นะคะซึ่ง เราทุกวันทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เราตั้งรับซะส่วนใหญ่นะคะพอมีปัญหาก็เราก็มาตั้งรับมาแก้ปัญหาไปในแต่ละครั้งทีนี้ดิฉันมองว่าเราเปลี่ยนจากการตั้งรับมาปรับตัวดีไหมนะคะหรือในภาคประชาชนทุกวันนี้เนี่ยเราเองก็ต้องมานั่งปรับตัวนะคะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะดูแลในครอบครัวตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นหรือว่าเราจะต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานซึ่งทุกวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมหรืออาจจะ ยังไม่บูรณาการทุกภาคส่วนนะคะหรือเราจะมีความรู้สึกว่าเราปลอดภัยจากน้ำท่วมนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เราก็ยังเกิดภาวะของหรือเป็นภัยพิบัติของน้ำท่วมทุกปี หรือเราจะดูแลเรื่องของการคุ้มครองระบบนิเวศในระยะสั้นทำไมเราไม่มองระบบนิเวศในระยะยาวนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของว่าเราควรจะตั้งรับหรือจะปรับตัวอย่างไรนะคะดิฉันเองเนี่ยก็ได้ ในกลุ่มเราก็ได้มีการ
ยื่นหนังสือ
มีแนวคิดว่าจะยื่นร่างพระราชบัญญัติ การบริหารจัดการน้ำแล้วก็การป้องกันน้ำท่วมแบบบูรณาการและเราก็ได้มีการมายื่นร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัตินี้เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์ ค่ะแล้วก็ในวันที่สิบเก้านี้นะคะท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านก็ได้วินิจฉัยร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยนะคะว่ามีหลักการเป็นไปตามหมวดสาม สิทธิและเสและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนะคะและหมวดห้าหน้าที่ของรัฐของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันนี้เป็นที่มาของสาเหตุว่าวันนี้ดิฉันเองเนี่ยจะมาขอ การสนับสนุนจากทุกท่านนะคะในที่นี้นะคะซึ่ง พระร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ยเราต้อง อาศัย ผู้สนับสนุนอีกหนึ่งชื่อนะคะอีกหนึ่งชื่อดิฉันก็จะขอฝากทุกท่านนะคะ ดิฉันมีแผ่นฟอร์มให้นะคะหลัก